สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเล่มนี้มีอะไรนะคะสำหรับคนที่อาจจะเอ่อไม่ค่อยมีเวลาอ่านแต่อยากรู้ วันนี้เรามีหนังสือเล่มหนึ่งน่าสนใจมากๆมาคุยกันค่ะ ชื่อว่า Things No One Taught Us About Love เรื่องที่ไม่มีใครสอนเราเกี่ยวกับความรักของ Vex King ค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ เล่มนี้ Vex King เขาจะพาเราไปมองเรื่องความรักในมุมที่เอ่ออาจจะต่างออกไปนิดนึง คือเน้นว่าทุกอย่างมันเริ่มจากข้างในตัวเราเองนี่แหละครับ การเข้าใจตัวเอง การรักตัวเองก่อน
น่าสนใจจังเลยค่ะ เหมือนการมองว่าความรักไม่ใช่แค่เรื่องของอืมโชคชะตาฟ้าลิขิตอะไรแบบนั้น
ถูกต้องครับ แต่มันเป็นสิ่งที่เราสร้างได้ บ่มเพาะจากข้างในได้จริง ๆ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือหยิบเอาแก่นสำคัญสำคัญจากในเล่มนี้มาเล่าให้ฟังกันนะครับ จะได้พอเห็นภาพรวมว่าหนังสือเขาอยากสื่อสารอะไรกับเราบ้าง
ดีเลยค่ะ งั้นเริ่มตรงไหนก่อนดีคะ ในหนังสือมีประเด็นไหนที่แบบเปิดโลกทัศนะเราเป็นอันดับแรก ๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ แต่จริงๆ แล้วหนังสืออธิบายว่ามันเป็นคนละสิ่งกันเลยนะ ความรัก love เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสภาวะภายใน เป็นเรื่องของการเป็น being มันเหมือนเอ่อความรู้สึกอบอุ่น ความปรารถนาดี ความเมตตาที่มันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติในตัวเรา เหมือนเป็นแก่นแท้ของเราเลยก็ได้
อ๋อ คือเป็นความรู้สึกที่มีอยู่แล้วข้างใน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีใครหรือเปล่า
ประมาณนั้นเลยครับ ส่วนความสัมพันธ์ relationship เนี่ย หนังสือบอกว่ามันคือการกระทำ doing เป็นสิ่งที่แสดงออกภายนอก
การกระทำเช่น
เช่น การสื่อสารกัน การดูแลเอาใจใส่ การใช้เวลาด้วยกัน คือมันต้องอาศัยความพยายาม ความเข้ากันได้ การเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็ปัจจัยอื่น ๆ อีกเยอะเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือความรักเป็น state of being ข้างใน ส่วนความสัมพันธ์เป็น action หรือสิ่งที่เราทำร่วมกันข้างนอก
ถูกต้องครับ ดังนั้นเนี่ยความรักอย่างเดียวเอ่ออาจจะไม่พอที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นเสมอไป
อืม อันนี้น่าคิด
และในทางกลับกัน ความรักภายในตัวเรา มันก็ยังคงอยู่ได้นะ แม้ว่าความสัมพันธ์ภายนอกเอ่อมันจะจบลงไปแล้วก็ตาม
โห พอแยกแบบนี้ชัดเลยค่ะ มันทำให้เห็นว่าทำไมบางทีเรารักใครมาก ๆ แต่ความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้ หรือทำไมเลิกกันแล้วเราก็ยังรู้สึกดีๆ กับเขาได้อยู่
ใช่ครับ พอเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ย หนังสือก็จะพาเรากลับมาที่จุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆ
คืออะไรคะ
คือการกลับมาดูแลแหล่งความรักภายในตัวเราเองนี่แหละครับ ในหนังสือเขาใช้คำว่า love oasis ให้มันสมบูรณ์ ให้มันแข็งแรงก่อน
Love Oasis Oasis แห่งรักในตัวเอง
ครับ ประมาณนั้นเลย คือทำให้แหล่งพลังใจ ความรู้สึกดีๆ ข้างในตัวเราเนี่ย มันเต็ม มันมั่นคงได้ด้วยตัวมันเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาจากภายนอกตลอดเวลา
แล้วเราจะดูแล Love Oasis ของเราได้ยังไงบ้างคะ
กุญแจสำคัญเลยนะครับ คือการรู้จักตัวเองหรือ self awareness อย่างลึกซึ้งจริง
การรู้จักตัวเองนี่หมายถึงแค่รู้ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรเหรอคะ
ๆ เอ่อลึกกว่านั้นครับ คือต้องเข้าใจคุณค่าที่เรายึดถือ ความเชื่อของเรา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย การตระหนักรู้ถึงรอยประทับทางอารมณ์ หรือพวกบาดแผลจากอดีตที่มันอาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมเราในความสัมพันธ์ปัจจุบัน โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้
อ๋อ พวกปมในใจหรือประสบการณ์เก่าๆที่ฝังใจเรา
ใช่ครับ การเข้าใจสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เรารู้ว่าทำไมเราถึงตอบสนองแบบนี้ทำไมเราถึงมีรูปแบบความสัมพันธ์ซ้ำๆอ่ะ
แล้วนอกจากรู้จักตัวเองแล้วมีอะไรอีกคะ
อีกเรื่องที่หนังสือเน้นมากๆเลยคือการรักตัวเองครับ
คำนี้ได้ยินบ่อย แต่บางทีก็ยังงงๆว่ามันคืออะไรกันแน่ กลัวจะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวไป
ครับ ในหนังสืออธิบายชัดเจนว่าการรักตัวเองเนี่ยไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะ แต่มันคือการดูแล การยอมรับ และการให้เกียรติตัวเองอย่างแท้จริง ทั้งร่างกายและจิตใจ คือทำให้เรารู้สึกเติมเต็มจากข้างในจริง ๆ ไม่ใช่การวิ่งไปเรียกร้องหาจากคนอื่นตลอดเวลา
หรือการที่ต้องทรยศตัวเองแบบที่หนังสือว่า คือฝืนความรู้สึก ฝืนความเป็นตัวตน เพื่อเอาใจคนอื่น หรือเพื่อให้ความสัมพันธ์มันอยู่รอด
ถูกต้องครับ การรักตัวเองแบบนั้นมันจะทำให้เรามั่นคงจากข้างใน ไม่แกว่งไปตามคำพูดหรือการกระทำของคนอื่นง่าย
แล้วมันช่วยเรื่องความสัมพันธ์ยังไงคะ การที่เรามั่นคงจากข้างใน
ๆ หนังสือบอกว่า เมื่อเรารักตัวเองอย่างถูกต้องเนี่ย มันจะช่วยให้เราดึงดูดคนที่สอดคล้องกับตัวตนและพลังงานที่แท้จริงของเราเข้ามาได้ง่ายขึ้น
อืม เหมือนเราปล่อยคลื่นพลังงานที่ดีออกไปก็จะดึงดูดสิ่งที่คล้ายกันเข้ามา
ใช่ครับ และเราก็จะมีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้มากขึ้นด้วย เพราะเราไม่ได้เข้าไปในความสัมพันธ์เพื่อไปเติมเต็มส่วนที่ขาด แต่เข้าไปเพื่อแบ่งปันสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
โอเคค่ะ พอเรามีฐานข้างในที่มั่นคงจาก Love Oasis ของเราแล้ว ด้วยการรู้จักและรักตัวเอง ทีนี้พอจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น ต้องอาศัยอะไรบ้างคะ หนังสือแนะนำเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหม
มีหลายอย่างเลยครับ เรื่องแรกที่น่าสนใจคือ หนังสือพูดถึงความกล้าที่จะเปราะบาง หรือ vulnerability
เปราะบาง ฟังดูเหมือนไม่ค่อยดีเลยนะคะ เหมือนเป็นความอ่อนแอ
ตอนแรกอาจจะฟังดูแบบนั้นครับ แต่หนังสืออธิบายว่า การเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ความรู้สึก หรือแม้แต่ความกลัวของเราออกมาเนี่ย มันไม่ใช่ความอ่อนแอเลย แต่มันคือความกล้าหาญที่แท้จริงต่างหาก และความกล้านี้แหละที่จะนำไปสู่ความใกล้ชิดที่มันลึกซึ้งมากขึ้นในความสัมพันธ์
อ๋อ คือกล้าที่จะเปิดใจ กล้าที่จะให้เขาเห็นด้านที่ไม่สมบูรณ์แบบของเราบ้าง
ใช่ครับ แต่ก็ต้องมีข้อแม้ว่าเราควรจะทำในพื้นที่ที่เรารู้สึกปลอดภัยและไว้ใจได้จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่เปิดเผยกับทุกคน หรือในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม
เข้าใจค่ะ นอกเหนือเรื่องความเปราะบางแล้วมีอะไรอีกคะ
การตั้งขอบเขตหรือ boundaries ที่ชัดเจนครับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย
การตั้งขอบเขต หลายคนอาจจะกลัวว่าตั้งแล้วจะดูเหมือนปิดกั้น หรือผลักไสอีกฝ่ายไปหรือเปล่าคะ
หนังสือบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ การตั้งขอบเขตเนี่ยมันไม่ใช่การปิดกั้นนะ แต่เป็นการแสดงความรักและความเคารพต่อตัวเองก่อนว่า เราโอเคกับอะไร ไม่โอเคกับอะไร ต้องการอะไร และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นการแสดงความเคารพต่อความสัมพันธ์นั้น ๆ ด้วย ว่าเราอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันดีต่อสุขภาพของทั้งสองฝ่ายจริง ๆ
เหมือนเป็นการบอกว่า ฉันรักเธอ และฉันก็รักตัวเองด้วย เรามาหาจุดที่สบายใจทั้งคู่กันเถอะ
ใช่เลยครับ เป็นการสื่อสารความต้องการอย่างตรงไปตรงมา
พูดถึงการสื่อสาร เรื่องนี้ก็คงขาดไม่ได้ในความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เป็นหัวใจหลักเลย การสื่อสารที่เปิดอก จริงใจ แล้วก็สำคัญคือการรับฟังกันและกันด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว รวมถึงความซื่อสัตย์หรือ honesty ด้วย ในหนังสือเขามีหลักการที่น่าสนใจ สรุปเป็นตัวย่อว่า R I C H
R I C H รวยเหรอคะ เกี่ยวอะไรกับความสัมพันธ์คะ
<laughs> ไม่ใช่รวยเงินครับ แต่เป็นตัวย่อของปัจจัยสำคัญในความสัมพันธ์ครับ R คือ respect หรือความเคารพซึ่งกันและกัน I คือ intimacy ความใกล้ชิดสนิทสนมทั้งทางกายและทางใจ C คือ communication การสื่อสารที่ดีอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ และ H คือ honesty ความซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน
Rich, respect, intimacy, communication, honesty โห ครบเลยนะคะ เป็นเป้าหมายของความสัมพันธ์ที่ดีจริง
ใช่ครับ หนังสือบอกว่าสิ่งเหล่านี้แหละ คือรากฐานของความไว้วางใจและความผูกพันที่มันจะมั่นคงได้ในระยะยาว
ๆ ซึ่งการมีสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยให้เราเลิกเล่นเกมทางจิตวิทยาต่างๆ ในความสัมพันธ์ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พวกเกมที่บางทีคนเราใช้เพราะความกลัว เช่น แบบทำเป็นไม่สนใจเพื่อให้เขาง้อ การลงโทษด้วยความเงียบ การประชดประชัน
อืม ที่มันบั่นทอนคุณค่าตัวเองแล้วก็ทำลายความไว้วางใจกันไปเรื่อย
ใช่ครับ หนังสือบอกว่าให้เลิกเล่นเกมพวกนั้น แล้วหันมาสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาดีกว่า
ๆ มีประเด็นอื่นอีกไหมคะ เกี่ยวกับการรักษาความสัมพันธ์ให้เติบโต
มีครับ อีกเรื่องคือความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย มันต้องการพื้นที่และอิสระในการเติบโตของแต่ละคนด้วย ไม่ใช่การพยายามควบคุมหรือยึดติดกันมากเกินไป
การควบคุมยึดติด มันมักจะมาจากความกลัวใช่ไหมคะ กลัวเสียเขาไป กลัวอยู่คนเดียว
ใช่เลยครับ มาจากความกลัวเป็นหลัก ซึ่งจริง ๆ แล้วมันกลับยิ่งผลักอีกฝ่ายออกไป หรือทำให้ความสัมพันธ์มันอึดอัด
มีคำถามหนึ่งในหนังสือที่อ่านแล้วแบบจึ๊กเลยค่ะ เขาถามว่า
คำถามไหนครับ
เขาถามประมาณว่า ถ้าเราอยากให้ลูกหลานของเราในอนาคต เจอรักแท้ที่ดี เราจะอยากให้เขามีความสัมพันธ์แบบที่เราเป็นอยู่ตอนนี้หรือเปล่า
โอ้โห คำถามนี้แรงเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนให้เรากลับมามองความสัมพันธ์ของตัวเองอย่างซื่อสัตย์จริง ๆ ว่ามันดี มัน healthy พอที่เราจะอยากให้คนที่เรารักต้องมาเจอแบบนี้ไหม
เป็นคำถามที่ทรงพลังมากครับ ช่วยให้เราตระหนักได้จริง
แล้วถ้าสมมุติว่าความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้จริงๆล่ะคะ หนังสือพูดถึงเรื่องการเลิกราการจากลาอย่างไงบ้าง
ๆ ครับ แน่นอนว่าการเลิกรามันเป็นเรื่องเจ็บปวดอยู่แล้ว แต่หนังสือก็ชี้ให้เห็นมุมหนึ่งที่น่าสนใจครับว่า ความเจ็บปวดส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ย มันมักจะมาจากการที่เราไปยึดติดกับภาพฝัน หรือความคาดหวังที่เราสร้างขึ้นมาเอง มากกว่าที่จะเป็นการยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น
อ๋อ คือเราเจ็บเพราะมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด ไม่เป็นอย่างที่เราหวังไว้
ใช่ครับ เจ็บเพราะการยึดติดกับอดีต หรือภาพอนาคตที่มันไม่มีอยู่จริงแล้ว ดังนั้นหนทางที่จะช่วยเยียวยาได้ก็คือ การยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น การอนุญาตให้ตัวเองเสียใจ แต่ก็ต้องมีความเมตตาต่อตัวเองด้วย ไม่ใช่การโทษตัวเองซ้ำ
การให้อภัยทั้งตัวเองและอาจจะรวมถึงอีกฝ่ายด้วย
ๆ ครับ การให้อภัยตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมาก มันคือหนทางสู่การเติบโตและการก้าวต่อไปได้จริง ๆ
สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าความสัมพันธ์ภายนอกจะเป็นยังไง จะสมหวังหรือผิดหวัง เราก็สามารถกลับมาที่จุดเริ่มต้นได้เสมอ
คือการกลับมาเลือกที่จะเชื่อมต่อกับความรักที่มีอยู่ภายในตัวเรา หรือ Love Oasis ของเรานี่แหละครับ
อืม ฟังดูเหมือนเป็นการเดินทางที่กลับมาหาตัวเองเสมอเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ทุกอย่างเริ่มและจบที่ตัวเราเองจริง ๆ
โห วันนี้เราคุยกันได้แง่คิดจากหนังสือ Things No One Taught Us About Love เยอะมากเลยนะคะ ตั้งแต่การแยกแยะความรักกับความสัมพันธ์ การกลับมาดูแลรักตัวเอง การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ไปจนถึงการเติบโตและการปล่อยวาง
ใช่ครับ แต่นี่ก็ยังเป็นแค่เอ่อส่วนหนึ่งของเนื้อหาและข้อคิดดีๆ ในเล่มนะครับ จริงๆ ข้างในเนี่ยยังมีรายละเอียด มีเทคนิค มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเยอะเลย ที่เรายังไม่ได้แตะถึง
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ เช่น การทำความเข้าใจเรื่องรูปแบบความผูกพัน หรือ attachment styles ของตัวเราเองและคู่ของเรา ว่าเราเป็นแบบไหน เช่นแบบมั่นคง แบบวิตกกังวล หรือแบบหลีกเลี่ยง ซึ่งมันส่งผลต่อวิธีที่เราสร้างความสัมพันธ์มาก
อ๋อ เรื่อง attachment styles นี่น่าสนใจมากค่ะ
ๆ หรือเรื่องสัญญาณอันตราย สี่ อย่างของความขัดแย้ง ที่หนังสือบอกว่าทำนายการเลิกราได้ค่อนข้างแม่นยำเลย ที่เรียกว่า four horsemen นะครับ มีการวิจารณ์ criticism การดูถูก contempt การตั้งป้อมป้องกันตัว defensiveness และการสร้างกำแพงเงียบ stonewalling
โห มีแบบนี้ด้วย
ครับ แล้วก็ยังมีพวกวิธีฝึกการอยู่กับปัจจุบัน เพื่อช่วยลดความคาดหวังที่ไม่จำเป็นในความสัมพันธ์ หรือเทคนิคการสื่อสารอื่น ๆ อีกครับผม
ว้าว แสดงว่าในเล่มยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะเลยนะคะเนี่ย
เยอะเลยครับ อ่านแล้วได้มุมมองใหม่ ๆ เกี่ยวกับความรักและความสัมพันธ์ที่เอาไปปรับใช้ได้จริงเยอะมากครับ
ถ้าใครฟังแล้วสนใจอยากจะไปอ่านเพิ่มเติมแบบเต็มๆ เพื่อทำความเข้าใจเรื่องความรักในมุมมองที่ลึกซึ้งขึ้น แล้วก็นำไปปรับใช้ได้จริงอย่างที่คุณผู้เชี่ยวชาญว่านะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใน description ด้านล่างนี้เพื่อสั่งซื้อหนังสือ Things No One Taught Us About Love ได้เลยนะคะ
ครับผมแนะนำเลยครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเล่มนี้มีอะไรของเราด้วยนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาแนวแนวนี้ จะได้ไม่พลาดเวลาเราเอาหนังสือดีๆ มาเล่าให้ฟังกันอีกค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ